ห้า พระเครื่องพิธีใหญ่ราคาหลักร้อยมีรุ่นไหนบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ ครับต้องบอกก่อนนะครับว่า ห้า รุ่นที่ผมหยิบยกขึ้นมานะครับ เป็นความคิดส่วนตัวของผมเองนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ห้า รุ่นที่ผมหยิบยกมาจะเป็นรุ่นไหนบ้างนะครับ ครับ อันดับที่ห้านะครับ ผมยกให้เป็นพระผงปากน้ำรุ่นหกนะครับ โดยพระผงปากน้ำรุ่นหกนะครับ จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ โดยรุ่นนี้นะครับจะผสมมวลสารเก่าของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ ตั้งแต่รุ่นหนึ่งถึงรุ่นห้านะครับ และรุ่นนี้นะครับมีประสบการณ์มากมายนะครับ ชาวไทยพุทธแถว สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เจอประสบการณ์มามากแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าเจ้าของร้านทองนะครับ พ่อค้าแม่ขายนะครับ ใส่พระวัดปากน้ำรุ่นหกกันมากนะครับ โดยเรียกกันว่ารุ่นนี้รุ่นแย่งกันรวยนั่นเองนะครับ โดยปัจจุบันนะครับ ราคายังไม่แรงมากนะครับ ยังเช่าหากันที่หลักร้อยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่านำมาใช้มากๆเลยนะครับ ครับ อันดับที่สี่นะครับ ผมยกให้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีนะครับ โดยจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ครับ รุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังย้อนยุคนะครับ โดยพิธีปลุกเสกนะครับ มีความยิ่งใหญ่มากๆนะครับ และมีพระเกจิคณาจารย์ปลุกเสกพร้อมกันมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง รูปนะครับ อาทิเช่นนะครับ หลวงพ่อแย้มวัดสามงามนะครับ ครูบาดวงดีวัดท่าจำปีนะครับ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ และมีอีกหลายๆเกจิที่ร่วมปลุกเสกนะครับ และในปัจจุบันนะครับ สมเด็จวัดระฆังรุ่นนี้นะครับ ก็ยังเช่าหากันในราคาที่หลักร้อยนะครับ ถือว่ายังไม่แพงนะครับ ก็สามารถนำมาใช้นำมาสะสมได้นะครับ ครับ อันดับที่สามนะครับ ผมยกให้เป็นพระปิดตาวัดโคนอนนะครับ จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ โดยรุ่นนี้นะครับ จัดสร้างเพื่อฉลองอุโบสถหลังใหม่ของวัดโคนอนนะครับ โดยใช้แท่งเนื้อตะกั่วของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังมาเป็นมวลสารหลักนะครับ โดยพระปิดตาเนื้อตะกั่วรุ่นนี้นะครับ เข้าพิธีปลุกเสกอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ปลุกเสกนานถึง เก้า วัน เก้า คืนกันเลยทีเดียวนะครับ พิธีพุทธาภิเษกนะครับ โดยคณาจารย์ที่ทรงคุณวุฒิมากมายนะครับ เช่นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ หลวงพ่อแช่ม และหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีประสบการณ์นะครับ หลังจากที่ได้พระชุดนี้แจกจ่ายออกไปนะฮะ คนก็นำลองไปยิงนะครับ ปรากฏว่ากระสุนด้านบ้างนะครับ ยิงไม่ออกบ้างนะครับ และยังพบประสบการณ์แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ที่เคยเป็นข่าวโด่งดังตามหน้าหนังสือพิมพ์เมื่อหลายปีก่อนนะครับ และจึงทำให้รุ่นนี้นะครับ ราคายังไม่แพงนะครับ และมีประสบการณ์มากมายนะครับ ก็สามารถนะครับนำมาเช่าหาไว้บูชาได้นะครับ ครับ และอันดับที่สองนะครับ ผมยกให้เป็นเหรียญพระเจ้าตากนะครับ จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยลักษณะเด่นของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินทรงม้านะครับ โดยรุ่นนี้นะครับ จัดสร้างโดยพลเอกสงัดชลออยู่นะครับ เพื่อนำไปแจกจ่ายทหารที่ไปรบในสมัยนั้นนะครับ และพิธีมหาพุทธาภิเษกโดยสมเด็จพระสังฆราชทรงจุดเทียนชัยนะครับ โดยพิธีปลุกเสกนะครับ ปลุกเสกถึง ห้า วัน ห้า คืนนะครับ โดยคณาจารย์ทรงคุณวุฒิในยุคนั้นนะครับ ถึง หนึ่ง ร้อยแปด รูปเลยทีเดียวนะครับ อาทิเช่นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ หลวงพ่ออุตมะวัดวิเวการามนะครับ หลวงพ่อคิงวัดถลุงทองนะครับ หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับ รวมถึงหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ และมีอีกหลาย ๆ เกจิร่วมปลุกเสกในครั้งนั้นด้วยนะครับ จึงทำให้พระเครื่องรุ่นนี้นะครับ เป็นพระที่มีพิธีใหญ่นะครับ และมีประสบการณ์มากมายนะครับ และราคาในปัจจุบันนะครับ เช่าหากันอยู่ที่หลักร้อยนะครับ จึงเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่น่านำมาสะสมและนำมาใช้พุทธคุณเป็นอย่างมากนะครับ ครับ และอันดับที่หนึ่งนะครับ ผมยกให้เป็นเหรียญ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะครับ โดยเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อย นะครับ โดยเหรียญรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นสุดยอดแห่งประวัติศาสตร์ของวงการพระเครื่องนะครับ และมีพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติการของวงการพระเครื่องนะครับ โดยมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่เก้านะครับ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะครับ เสด็จเป็นองค์ประธานจุดเทียนชัยนะครับ และทรงกดพิมพ์เป็นปฐมฤกษ์นะครับ และเททองในพิธีพุทธาภิเษกมวลสารอีกด้วยนะครับ โดยพิธีมหาพุทธาภิเษกนะครับ ในการจัดสร้างพระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะครับ มีพิธีพุทธาภิเษกถึง สอง ครั้งกันเลยนะครับ ในพิธีแต่ละครั้งนะครับ ได้นิมนต์พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ จากทุกนิกายทั่วประเทศ รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด รูปนะครับ มาร่วมพิธีพุทธาภิเษกครั้งนี้ด้วยนะครับ และนี่ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญของประเทศนะครับ ในการปลุกเสกพระเครื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ โดยเอกลักษณ์ของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ จะเป็นพระพุทธปางลีลานะครับ ซึ่งถือว่าออกแบบได้อย่างสวยงามมากๆนะครับ ในการเช่าหาของเหรียญรุ่นนี้นะครับ บางพิมพ์ยังเล่นกันหลักร้อยนะครับ จึงเป็นพระเครื่องนะครับที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับ และนำมาใช้พุทธคุณได้นะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับ ห้า เหรียญที่ผมหยิบยกมานะครับ หากพี่ๆท่านใดชอบนะครับ รุ่นไหนก็สามารถเช่าหามาบูชาไว้ได้นะครับ หรือพี่ๆท่านใดนะครับ มีความคิดเห็นนะครับ อยากจะแนะนำพระเครื่องรุ่นไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาทำคลิปแบบไหนนะครับ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ